เช้านี้กำลังต้มข้าวต้มนะคะทุกคนค่ะ ต้มเยอะหน่อยนึงค่ะบางครั้งโตโต้ก็กินตอนเย็นด้วย เป็นบางครั้งค่ะ บางครั้งก็แฟนก็กินอาหารฝรั่งไป ใส่แต่ไข่อย่างเดียวนะคะสำหรับข้าวต้มตอนนี้ก็ นะคะ เพราะว่า โตโต้มีปลาแล้วค่ะจะกินกับข้าวต้มนะคะ ช่วงเช้าๆก็จะกินประมาณนี้แหละค่ะ ช่วงนี้เป็นหวัดหน่อยนึงด้วยค่ะกินข้าวต้มแล้วกันจะได้ร้อนๆคอจะได้อุ่นท้องนะคะ เราก็ต้มแต่ใส่ไข่อย่างเดียวแล้วก็มีเห็ดหอมด้วยค่ะแล้วก็มีบรอกโคลีนะคะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ไล่อาหารเบาๆไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ สำหรับข้าวต้มก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บมานัวด้วยกันนะคะ ข้าวต้มไข่นะคะ ปลานะคะ ซื้อปลาที่ตลาดนัดมาล่ะค่ะ เราก็เลยมาหมักเกลือหมักซอสหมักรสดีหน่อยนึงแล้วก็เข้าตู้อบเลยนะคะอบแอร์ฟรายนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันยิ่งตอนนี้น้ำมันแพงๆเนาะค่ะ กินกับข้าวต้มพอดีพอดีเลยค่ะมาค่ะมาแซ่บด้วยกันกับโตโต้เลยจ้าเติมพลังก่อนค่อยคุยกันนะคะ สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้กุสุคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วช่วงมอม้อยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้ามีเรื่องราวนู่นนี่นั่นมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ อากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยดีหรอกค่ะสลัวเสลียพอดีฝนปรอยพอดีหยุดพอดีครึ้มพอดีแดดนิดๆนะคะแต่ความสูงของอากาศก็ราวๆ17 องศาได้ค่ะ หลังจากเก็บงานบ้านแล้วนะคะสดข้าวต้มร้อนๆแล้วนะคะทำข้าวต้มใส่ไข่ละค่ะแล้วก็ได้ปลา น้อยมาจากตลาดนะคะมาคลุกซอสรสดีหน่อยนึงก็เข้าหม้ออบ air fry เลยค่ะอบแล้วก็กรอบเหมือนกันนะคะกินกับข้าวต้มร้อนๆก็พอดีจะได้อุ่นท้องอุ่นร่างกายหน่อยนึงนะคะยังเป็นหวัดไม่หายเลยค่ะ ฤดูหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะไปหา ฤดูร้อนนี่แหละค่ะมันก็ยากหน่อยนึงแต่ถ้าจะอยู่บ้านตลอดเวลาไม่ต้องออกไปเจออากาศข้างนอกมันก็ทำไม่ได้นะคะมันอึดอัดเนาะค่ะ หลังจากกินข้าวตอนเย็นอะไรเสร็จบางวันก็ไปเดินรอบเมืองกับแฟนพากันออกกำลังกายหน่อยนึง ได้เวลาว่างบางวันบ่ายๆหลังจากโตโต้ทำงาน บ้านอะไรเสร็จแล้วก็ไปเดินตามห้างนู้นลงห้างนี้เหมือนกันนะคะช้อปปิ้งด้วยสายตาเพลิดเพลินหน่อยนึงนะคะพอไปโดนอากาศเที่ยวนู้นเที่ยวนี้เราก็เป็นประจำเอาช่างมันเถอะค่ะสังขารเนาะค่ะใช้มันเยอะมันก็เป็นไปเนาะค่ะมีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะ ไหนๆก็เรื่องแฟนเก่าแล้ว โตโต้ก็เลยอยากรู้ว่าตอนที่แฟนเก่าใช้ชีวิตกับสามีโตโต้นี่8 ปีนี่อยู่กันยังไงแล้วพ่อแม่ของแฟนเป็นยังไงกับ แฟนเก่าเขา เพราะว่าที่รู้ๆมาผ่านๆมาหลากหลายคลิปนะครับพ่อปู่แม่ย่าก็พ่อปู่ก็เป็นคนไม่ค่อยพูดแต่แม่ย่าเราก็รู้อยู่แม่ย่าไม่ค่อยชอบเราอยู่แล้วนะคะสะใภ้ไทยสะใภ้เทศ แม่ย่าฝรั่งหรือแม่ย่าไทยส่วนมากก็ไม่ค่อยถูกกับลูกสะใภ้เท่าไหร่แต่คนไหนที่พ่อปู่แม่ย่าดีด้วยก็ ถือว่าโชคดีนะคะก็ไม่ได้ว่านะคะมันก็ไปตามขั้นตอนเนาะค่ะตอนใหม่ๆพ่อปู่แม่ย่าก็ไม่ชอบเราหรอกเรารู้อยู่ว่าหนึ่งเราเป็นคนเอเชียเพราะว่าเขาไม่ค่อยรู้จักเรื่องราวของคนเอเชียเป็นแบบไหนเราเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแล้วเราอายุน้อยกว่าแฟนเราตั้ง20 ปี เขาก็คิดไว้ก่อนเราเข้าใจเขาอยู่ความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะเขาก็คิดอยู่แล้วว่าจะมาปอกลอกลูกเขาไหมมาอยู่กับลูกเขาเพราะเห็นลูกเขาเป็นคนรวยไหมหวังสมบัติไหมเขาก็ต้องคิดไปเรารู้อยู่ค่ะแต่ก่อนก็ได้ยินอยู่เขาโทรคุยกับลูกเขาเรื่อยอะไรเรื่อยนะคะส่วนมากคนที่เป็นเกย์เป็นแบบโตโต้เองแบบแฟนโตโต้เองจะสนิทกับแม่นะคะ ไปกับแม่ก็จะจู้จี้จู้จี้จับมือจับแขนหยอกล้อกันได้กับแม่โตโต้เหมือนกันนะคะเวลาอยู่บ้านเราอยู่ทางร้อยเอ็ด ไปตลาดกับแม่นี่ก็จะจับแขนกันไปนู่นนี่นั่นแล้วก็เวลากลับบ้านไปเนี่ย ปกติก็จะได้กลับบ้านปีละครั้งนะคะจากเมืองนอกไปเจอแม่ทีไรโตโต้ก็จะกอดจะหยอกแม่บ้างหาผมงอกบ้างนวดให้แม่บ้างอะไรบ้าง เราจะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะแม่ก็จะโอ๊ยเฒ่าแล้วลูกจะมาหยอกหลายอยากอายคนแดนนู่นนี่นั่นแม่ก็จะมีบ้างเป็นบางครั้งแต่โตโต้ก็ชอบหยอกชอบกอดแม่นะคะทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะคะ กลับบ้านไปเราก็กอดกันค่ะตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อย่างน้อยคนคนนี้เขาก็รักเราจริงเนาะค่ะ พูดมาก็คิดถึงนะคะ แล้วเราก็เลยพูดถามเขาแฟนโตโต้เองอยากรู้เองว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหนเวลาไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าเธอเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับไปพ่อแม่เธอ เขาเข้ากันแบบไหน เขาก็เลยพูดให้ฟังว่าปกติ เขาจะมีวันลูกสะใภ้นะคะ อาทิตย์หนึ่งหรือว่า2 อาทิตย์นัดรวมกันครั้งหนึ่งเขาก็จะไปสมาคมกาแฟกันเพราะว่าพี่น้องของแฟนโตโต้เองก็น้องสะใภ้พี่สะใภ้น้องสาวอะไรพวกนี้พวกผู้หญิงกับแม่ย่านี่เขาก็จะไปช้อปปิ้งด้วยกันแล้วก็ แต่ก่อนแฟนเก่าของแฟนโตโต้นี่เขาก็ไปด้วยกันนะกลุ่มนั้นนะคะเขาก็เหมือนในนามลูกสะใภ้แต่เราน่ะไปไม่ได้ หนึ่งเราขับรถไม่เป็นแล้วก็เขาก็อยู่ไกลเขาก็อยู่ตอนเหนือนู่นค่ะถ้าเวลาไปบ้านพ่อปู่แม่ย่านะก็นั่งรถกันไปขับรถกันไป2 ชั่วโมงกว่าๆเลยทีเดียวนะคะแต่สำหรับใครอยากรู้ว่าพ่อปู่แม่ย่าของโตโต้เป็นยังไงนะคะคลิปผ่านๆมามีเยอะอยู่ค่ะพูดเรื่องราวท่านไปเยี่ยมบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะแล้วก็ปีที่แล้วพ่อปู่เสียชีวิตด้วยโรคไอโควิดนี่แหละค่ะล้มหายตายจากไปช่วงเดือนพฤศจิกาช่วงนั้นก็ไปบ่อยนะครับวิ่งไปวิ่งมาทั้งสงแฟนก็สงสารแม่ด้วยอะไรด้วยนะคะคนแก่ตอนนี้แกก็อยู่คนเดียวนะคะบางวันเขาก็โทรหาลูกเขาบ้างอยู่หรอกค่ะ เขาก็จะมีสมาคมกันไปด้วยกันไปช้อปปิ้งด้วยกันไปดื่มกาแฟด้วยกัน แฟนโตโต้ก็บอกว่าเขาก็เข้าเป็นปี่เป็นขลุ่ยกับแม่ย่าได้ดีเพราะว่านางไอ้แฟนเก่าของแฟนโตโต้เขาเป็นคนชอบพูดโจเจโจเจแบบภาษาเดียวกันกับเขาก็คล่องเนาะค่ะ เขาก็ไปด้วยกันตะลอนตะแลนตะแลนตะแลนไปนะคะพอ เขาเลิกลากันปีที่เลิกลากันนั่นแม่ย่าก็เสียใจนะคะเสียใจกับแฟนโตโต้นะคะ ไม่ใช่แต่แฟนโตโต้เสียใจน้ำหูน้ำตาเล็ดร้องห่มร้องไห้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนแม่ย่าก็เหมือนกันค่ะ สงสารลูกด้วยแล้วก็ไม่อยากให้ลูกสะใภ้เก่าเขาไอ้ ทิ้งลูกชายไปด้วยอะไรด้วยนั่นแหละค่ะหลากหลายอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เหตุผลเพราะว่าฝรั่งส่วนมากเขาก็ฟังเหตุผลซึ่งกันและกันแล้วก็พอดีช่วงที่เขาจะเลิกลากันกับแฟนเขานะแฟนโตโต้เขาก็คุยกับแม่เรื่อยอะไรเรื่อยตัดสินใจร่วมกันแม่ก็บอกว่าปล่อยเขาไปเลยลูกจะนู่นนี่นั่นอย่าเสียใจมากก็ ปล่อยเขาไปแต่ระยะเวลาที่เขาอยู่ด้วยกัน8 ปีเนี่ยเขาก็ไปมาหาสู่ไปหาแม่ย่าเรื่อยไปนู่นไปนี่กับญาติพี่น้องเรื่อยเขาก็ถูกคอกันดีนะครับสำหรับแฟนโตโต้บอกนะครับเพราะว่าแฟนเขาเป็นคนช่างพูดช่าง อะไรนะคะต่อหลงต่อเหลอเชาะฉอเลาะเป็นอะไรอย่างนี้แต่เราไม่เป็นนะคะ <laughs> เราก็เป็นอยู่การเรื่องพูดเรื่องอะไรอย่างนี้แต่เราคนละภาษา ตอนมาใหม่ๆนะแม่ย่าเขาก็อาจจะแอนตี้หน่อยเพราะว่าพ่อปู่แม่ย่าเขาก็ภาษาเขาก็ไม่ได้เก่งนะคะ แต่คนฮอลแลนด์ฝรั่งส่วนมากเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้แต่ผู้เฒ่าเก่านะคะคนเก่าคนแก่เขาก็ไม่อยากจะพูดเขาใช้ภาษาท้องถิ่นเขาซะส่วนมากนะคะ นี่แหละค่ะเราก็เข้าใจแต่เราก็อยากจะรู้ไงว่าเป็นแบบไหน แต่ทุกวันนี้เขาก็อยู่คนเดียวนะคะบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันสำหรับแม่ย่านะคะมีสวนใหญ่เหมือนกันถ้าอยู่ใกล้กันก็ไม่รู้จะเป็นแบบไหน ถ้าอยู่ใกล้กว่านี้ดีไม่ดี สะใภ้เก่าก็อาจจะไป หาแม่ย่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็คิดไปอยู่นะคะหรือว่าเขายังติดต่อกันอยู่หรือเปล่าทางไลน์ทาง WhatsApp ทาง Facebook อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้าอยู่ใกล้โตโต้ก็จะไปปลูกผักไทยด้วยไปดูแลสวนช่วยแม่ย่าก็80กว่าแล้วค่ะตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแต่โซนที่เขาอยู่ทางนู้นก็ ใกล้กันกับหลานลูกหลานเหลนหล่อนลูกพี่ชายแฟนลูกน้องชายแฟนทางโซนทางนู้นน้องสงน้องสาวก็จะอยู่โซนตอนเหนือของฮอลแลนด์นะคะเขาอยู่ใกล้ทางนู้นแต่พวกไอ้ลูกหลานเขาก็มาดูแล โอม่านะคะแม่ใหญ่นะคะแม่เฒ่าอยู่หรอกค่ะ เพราะว่าแกไม่อยากไปอยู่บ้านคนแก่นะคะก็ประเมินกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าแกแก่ไปมากกว่านี้อะไรแล้วเขาถึงจะปรึกษากันไปเป็น step step ตอนนี้ก็อยู่บ้านคนเดียวนั่นแหละค่ะตั้งแต่พ่อปู่เสียไปเพราะโควิดโคโรนาปีที่แล้วนะคะขนาดฉีดวัคซีน2 เข็มแล้วไปติดมาก็คนแก่นะคะแรงก็อาจจะน้อยหน่อยนึง เพราะปู่เป็นคนแข็งแรงมากนะคะเสียชีวิตปีที่แล้วก็90พอดีล่ะค่ะปลูกผักทำสวนอายุจะ90ก็ปีนต้นมงต้นไม้ขึ้นบันไดตัดต้นมงต้นไม้โอ้ยทำหมดเขาแข็งแรงแต่พอมาโดนโควิดเข้าก็ ไม่นานเท่าไหร่นะคะป่วยอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์สำหรับพ่อปู่แม่ย่าก็ติดเหมือนกันแต่แม่ย่าก็ กลับคืนมาร่างกายดีขึ้นนะคะสำหรับโรคตัวนี้ก็แล้วแต่ร่างกายแต่ละคนเนาะค่ะทุกคนก็ระวังตัวเอานะคะไม่ติดก็ยิ่งดีใหญ่เลยส่วนโตโต้เองก็อาจจะมีผลจากโควิดด้วยเพราะว่าเราก็เคยติดเมื่อเดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแฟนโตโต้ก็เป็นหนักเหมือนกันนะคะแต่ก็หายกันเรียบร้อยแล้วโตโต้ก็เป็นอยู่ เกือบ10 วันเลยทีเดียวนะคะแต่ก็เป็นไม่หนักแต่ก็เป็นอยู่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงแถวนี้แล้วก็บางคนก็บอกว่าคนที่เคยติดโควิดแล้วอาจจะสามารถเป็นไข้หวัดเป็นอะไรได้ง่าย เราก็เลยพลอยออกไปข้างนอกหน่อยนึงกลับมานอนกลางคืนก็ฮึดฮัดฮึดฮัดเป็นหวัดตลอดนะคะกระหม่อมบางนะคะผมกระบางน้ำนะคะพี่น้องค่ะ ผมบางกระหม่อมบางนะคะหัวก็จะล้านแล้วค่ะ พ่อตัวเองก็เป็นคนหัวล้านนะคะก็คงจะเป็นกรรมพันธุ์นั่นแหละค่ะคิดว่านะคะเหลือผมแค่นี้เองพ่อรอบๆหัวเองอายุก็70กว่าๆนะคะ เอาเถอะค่ะสังขารขอให้เราแข็งแรงก็พอนะคะขอให้สุขภาพดีก็พออย่างอื่นก็ว่ากันไป กายใจเข้มแข็งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะเรื่องแม่ย่านะคะ เขา ก็รู้อยู่ว่าเขาไม่ค่อยชอบเราแต่เขาก็ไม่ได้แสดงอะไรถึงทั้งใส่เรามากมายนะคะแต่เวลาเราไปบ้านเขากับแฟนกับอะไรเราก็ปล่อย ไอ้ให้แม่ลูกให้รู้ว่าให้เขาอยู่กับพี่กับน้องบ้างแล้วโตโต้เขามีสวนใหญ่โตโต้ก็จะไปเดินดูดอกไม้เดินรอบสวนเดินไปตรงนู้นตรงนี้ปล่อยเวลาให้พ่อแม่พี่น้องเขาคุยกันเป็นส่วนตัวด้วยเราก็จะไม่ได้นั่งเฝ้าตลอดเผื่อเขาอยากนินทาเราเนาะค่ะเราก็ปล่อยเวลาให้เขาบ้างอะไรบ้างนะคะ พักนี้ก็เห็นเขาโทรมาบ้างอยู่หรอกมาคุยกับลูกชายหรือว่าเขาคุยเรื่องแฟนเก่าเขาหรือเปล่าแบบไหนก็ไม่รู้นะคะหรือว่าแม่ย่าจะเข้าข้างทางลูกสะใภ้เก่าเขาหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันไป แต่ยังไงแฟนโตโต้เองก็ เราใช้ชีวิตคู่ของเราแกก็ปลอบโตโต้ตลอดนะครับบางครั้งก็จับมือจับอะไรเธอไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะรักเธอใครจะชอบเธอไม่ชอบเธอแต่ที่แน่ๆเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเขาไม่ได้มาอยู่กับเรา24ชั่วโมงหรอก แล้วแต่ใครจะคิดยังไงสำหรับเรื่องพ่อแม่พี่น้องอะไรของฉันแกก็เคยพูดอยู่ค่ะคำนี้เราก็ มั่นใจสามีในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเราไม่มีใครถ้าเทียบกับถึงเพื่อนคนไทยมีบ้างก็แต่ถ้าเทียบจริงๆแล้วเราอดทนจริงๆนะคะมานั่งอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเหมือนเราเป็นนกน้อยที่บินมาอาศัย รังของชาวบ้านเขาอาศัยประเทศอาศัยบ้านเขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะความรักความผูกพันถึงกล้าตัดสินใจถึงได้มาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณนะคะทุกๆคนนะคะกำลังใจดีๆที่ส่งเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆตัวอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์อันไหนตอบได้ตอบไม่ได้ก็ว่ากันไปยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะบ๊ายบายค่ะ